ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันแปดร้อยเก้า นินจา เฟยเคอร์ซินตกตะลึงอยากถามรายละเอียดเพิ่มเติม แต่ทราบว่าหากมีนินจาแฝงในสายลับ ซี ไอ เอ และกระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่น เธอรู้ทันทีว่าต้องมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น สถานการณ์เป็นเรื่องเร่งด่วนเธอไม่คิดถามมากเกินไป รีบถามเย่เฉินทันที คุณเย่มีแผนการอย่างไร เย่เฉินกล่าวว่า ฉันมาที่นี่เพื่อดูคอนเสิร์ตกับภรรยา จะปล่อยให้นักร้องหายตัวหรือถูกจับไม่ได้ พูดจบ เขาพูดต่อทันที ดูแลชูรันให้ดี ฉันจะรีบแก้ปัญหาให้เสร็จโดยเร็ว เฟยเคอร์ซินได้ยินเช่นนี้เธอไม่ถามต่อ พูดกับเย่เฉิน คุณเย่โปรดวางใจ พูดจบ เธอเดินหันหลังกลับไปงานเลี้ยง เธอรู้ว่าเย่เฉินมีพลังเหนือธรรมชาติ แค่นินจาหลายคนไม่อาจสู้เขาได้ เธอไม่กังวลเรื่องความปลอดภัยของเย่เฉิน สิ่งสำคัญที่สุดคือทำตามคำสั่งเขาให้ดี เวลานี้ มิตซูอิโยชิทากะเพิ่งส่งตะวันนา เทเวอร์ และเจ้าหน้าที่กลุ่มนั้นขึ้นรถ รถทั้งหมดสี่คัน สามคันติดธงชาติอเมริกันด้านหน้า สองคันเป็นคาดิลลัก อีกคันเป็นรถบัสโตโยต้าสีดำ ส่วนรถโตโยต้าอีกคันเป็นยานพาหนะอย่างเป็นทางการของกระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่น จากที่เห็นรวมกับบันทึกเอกสารก่อนหน้านี้ มิตซูอิโยชิทากะไม่พบปัญหาใด สาเหตุที่เย่เฉินพบปัญหา เพราะเขาคุ้นเคยกับนินจามากเกินไป ครั้งก่อนเขามาญี่ปุ่นช่วยเหลืออิโตะนานาโกะ เขาเคยพบนินจาอันดับต้นๆของญี่ปุ่น ฆ่าไปหลายคน เขาเข้าใจคุณลักษณะของนินจาและวิธีการฝึกฝนของคนเหล่านี้ ดังนั้น เมื่อพบคนเหล่านี้ครั้งแรก เขาพบว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่นเป็นนินจาทั้งหมด เวลานี้ เย่เฉินเห็นตะวันนาและแฟนขึ้นรถโตโยต้าสีดำ เขารีบตะโกนทันทีว่า รอสักครู่ มิตซูอิโยชิทากะหันหน้ากลับมา เห็นเย่เฉินเดินออกมา ถามเขาด้วยความสุภาพ คุณเย่ มีเรื่องอะไรหรือ เย่เฉินเดินไปทางรถของตะวันนาและเทเวอร์ ขณะเดียวกันพูดกับมิตซูอิโยชิทากะ คุณมิตซูอิ งานเลี้ยงของคุณน่าเบื่อเกินไป ตอนนี้น่าจะมีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้น ฉันคิดเข้าร่วมสนุกด้วย ร่วมสนุก มิตซูอิโยชิทากะตกตะลึง ซี ไอ เอ เข้ามาจัดการคดีนี้ คุณกลับคิดเข้าร่วมสนุก ไม่อาจดูแคลนอิทธิพลเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เพียงเพราะคิดว่านี่คือญี่ปุ่น ช่วงหลายปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐอยู่ในญี่ปุ่นถืออำนาจเสมอมา เย่เฉินไม่จริงจังกับพวกเขา คงไม่คิดว่าซาลาเปาเป็นอาหารแห้ง ดังนั้นเขารีบคว้าแขนเย่เฉิน กระซิบว่า คุณเย่ ฉันแนะนำคุณอย่าไปยุ่งเรื่องนี้ คุณเป็นเพื่อนคุณหนูเฟย หากเกิดเรื่องขึ้นฉันไม่อาจสู้หน้าคุณหนูเฟยได้ เย่เฉินยิ้ม พูดว่า คุณมิตซูอิ ข้อเสียใหญ่ที่สุดของฉันคือไม่ชอบฟังคำแนะนำ ขณะที่พูด เขาเดินผ่านมิตซูอิโยชิทากะตรงไปที่รถบัสโตโยต้า เจ้าหน้าที่ปลอมปีเตอร์โรเจอร์กำลังจะเข้าไปในรถ เมื่อเห็นเย่เฉินเดินตรงเข้ามา เขาเตือนด้วยน้ำเสียงเย็นชาทันที ซี ไอ เอ กำลังปฏิบัติหน้าที่ ผู้ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าใกล้เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ฉันคือผู้คุ้มกันของคุณสวีท ฉันต้องไปกับเธอ ตะวันนาและเทเวอร์ในรถรู้สึกสับสน ไม่เข้าใจทำไมเย่เฉินที่ไม่ลงรอยกับตะวันนามาตลอด กลับอ้างเป็นผู้คุ้มกันของตะวันนา ยืนกรานจะขึ้นรถติดตามพวกเขาทั้งสองคน บทที่ หกพันแปดร้อยสิบ เห็นได้ชัดปีเตอร์โรเจอร์ไม่คิดสร้างปัญหา อธิบายกับเย่เฉิน ขออภัย นี่เป็นคดีของ ซี ไอ เอ อนุญาตเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีเข้าร่วม สำหรับคนอื่นได้แต่ขออภัย เย่เฉินพูดด้วยท่าทีก้าวร้าว ไม่ต้องพูดไร้สาระ หากวันนี้คุณไม่ให้ฉันเข้าไป พวกคุณไม่อาจจากไปได้ ปีเตอร์โรเจอร์จ้องมองเย่เฉิน ระงับความโกรธภายในหัวใจ กล่าวเตือนเขาว่า ท่านสุภาพบุรุษ ฉันไม่ได้ล้อเล่น คุณควรหลีกทางไป อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนโดยไม่จำเป็น เย่เฉินพูดเหยียดหยาม คุณพูดเรื่องไร้สาระมากมาย ฉันขอบอกเหมือนเดิม คุณไม่ให้ฉันขึ้นรถ นอกจากจะยิงฉัน ฉันไม่เชื่อว่าคุณกล้าทำเช่นนี้ต่อหน้าคุณมิตซูอิ ทันใดนั้นปีเตอร์รู้สึกเวียนศีรษะ ภารกิจเดิมแค่นำตะวันนาไปจัดการเพียงลำพัง แต่เทเวอร์แฟนหนุ่มของเธอยืนกรานจะตามไป ตนเองไม่ต้องการให้เสียเรื่องใหญ่จึงให้เขาไปด้วย ตอนนี้เพิ่มผู้คุ้มกันอีกคน หากยอมให้ขึ้นรถบัสอีก มีคนเกินกว่าที่วางแผนไว้อีกสองคน แต่เห็นเย่เฉินไม่ใช่คนยอมแพ้ง่ายๆ หากไม่ปล่อยให้เขาขึ้นรถ มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจก่อปัญหา ตนเองไม่อาจเปิดเผยตัวตนแท้จริงต่อหน้ามิตซูอิโยชิทกะ หากยังคงเป็นเช่นนี้ แม้ตนเองทำภารกิจนี้สำเร็จ คงยากหลบหนีโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสียอย่างระมัดระวัง ในที่สุดไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกัดฟันพูดกับเย่เฉินว่า ได้ คุณขึ้นรถได้ แต่ฉันขอเตือนคุณต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด ได้ เย่เฉินเห็นเขาถูกบังคับให้ไม่มีทางเลือก ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เดินตรงไปที่รถทันที ปีเตอร์โรเจอร์ที่ยืนขวางประตู เหลือบมองเย่เฉินอย่างเย็นชา คิดอยู่ในใจ เมื่อคุณต้องการหาที่ตายด้วยตัวเอง อย่าโทษฉันต้องส่งคุณออกเดินทาง เมื่อเห็นเขายืนขวางประตูรถไม่ยอมขยับตัว เย่เฉินพูดเร่งรัด คุณไม่เคยได้ยินคำพูดนี้หรือ สุนัขดีไม่ขวางทาง ฉันจะขึ้นรถได้อย่างไรหากคุณไม่หลีกทาง ปีเตอร์โรเจอร์ขุ่นเคืองแทบอาเจียนเป็นเลือด ความโหดเหี้ยมภายในใจคุกรุ่น อดใจหลบเลี่ยงให้เย่เฉินผ่านเข้าไป เย่เฉินเดินเข้าไปในรถ เห็นนอกจากคนขับ ยังมีคนนั่งอยู่ในรถอีกหกคน รถคันนี้เดิมที่มี ยี่สิบ ที่นั่ง แต่ได้รับการปรับเปลี่ยนเป็นสี่แถว ในแต่ละแถวมีสองที่นั่ง เวลานี้ มีชายผิวขาวคนหนึ่งนั่งแถวแรก ที่นั่งว่างน่าจะเป็นของปีเตอร์โรเจอร์ ตะวันนาและเทเวอร์นั่งแถวที่สอง และมีคนสองคนนั่งแถวที่สาม หลังจากเย่เฉินขึ้นรถ ตะวันนาทั้งประหลาดใจทั้งสับสน เธอไม่เข้าใจ เธอกับเย่เฉินที่ไม่ชอบกัน เขาทำเช่นนี้ทำไม เมื่อเย่เฉินมองสบตาเธอ สิ่งที่เขาคิดคือผู้หญิงคนนี้และแฟนถูกประกบทั้งหน้าหลัง นอกจากกระจกหน้าทุกบานติดฟิล์มหนาทึบมองไม่เห็นจากภายนอก หากทั้งสี่คนคิดโจมตี ทั้งสองคนไม่มีทางตอบโต้หรือหลบหลีกได้เลย ปีเตอร์โรเจอร์ขึ้นนั่งแถวแรก พูดว่า ลูคัส ไปแถวสุดท้าย ให้เขานั่งแทนที่นั่งของคุณ ขณะชายชื่อลูคัสกำลังจะลุกขึ้น เย่เฉินเอื้อมมือกดให้นั่งที่เดิม ขณะเดียวกันตนเองเดินไปนั่งแถวสุดท้าย พูดด้วยรอยยิ้ม ให้คุณสละที่นั่งให้ฉันได้อย่างไร ฉันจะนั่งแถวสุดท้ายเอง ทันใดนั้นปีเตอร์โรเจอร์เกิดความกังวล แผนการของเขาคือให้คนในแถวที่สามฉีดยาใส่ลำคอตะวันนาและเทเวอร์ พวกเขาจะตายทันทีภายในครึ่งนาที เดิมที่ทั้งหมดเป็นเรื่องง่าย แต่คิดไม่ถึงเย่เฉินผู้ก่อปัญหาจะนั่งแถวสุดท้าย เขาจะมองเห็นการเคลื่อนไหวของทุกคนได้ชัดเจน ดังนั้น ปีเตอร์โรเจอร์ดึงเย่เฉินโดยไม่รู้ตัว พูดว่า คุณนั่งแถวแรกก็ได้ เย่เฉินสะบัดแขน พูดอย่างไม่อดทน ฉันคิดนั่งที่ไหนก็นั่ง ไม่จำเป็นต้องให้คุณชี้นิ้วสั่งการ